ผู้ใหญ่บ่อยไม่ อะไร ทำอะไรอะไรให้ มันบายด้วยครับตามกัน ทุกคนได้ก็ให้ได้นั้น เรา โนโตหังวลังโนโตหังวลัง นะโมโตหังวลังเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง สาธุสาธุสาธุอ่ะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ครับ
นี่นะคะ
มันเหมือนเป็นไงมันไม่ว่ามันเหมือนฟัง นะ
อันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆพอดี พี่เขาฝากขนมปังกับนมมาให้พ่อนะคะ นี่พี่ที่ทำงานเขาฝากมา ถือ พี่ที่ทำงานเขาฝากมา
น้ำมันเรื่องเรียนคุณ
เมื่อวานพี่คนนึงก็ฝากข้าวสารซื้อสเต็ก ซื้อนมซื้อขนมปังมาให้พ่อนะคะแต่พ่อกินหมดแล้วไม่ทันได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะเพื่อนๆที่ทำงานนะคะรักห่วงพ่อมากเลยซื้อมาขนมมาให้พ่อกินบ่อยๆนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ส่งขนมมาให้พ่อกินนะคะพ่อจะกินเก่งมากเลยนะคะนี่พ่ออายุ82แล้วนะคะ
ลอง
อายุ82แล้วแต่กินขนมเก่งมากๆเลยนะคะ มีกินขนมเก่งมากๆอันนี้จากพี่อีกคนนึงนะคะจากพี่จอยที่ทำงานเดียวกันนะคะฝากขนมปังกับนมมาให้นะคะพี่จอยฝากมาให้หลายรอบแล้วนะแล้วก็มีพี่อีกคนนึงนะคะชื่อพี่ที่ทำงานอีกคนนึงนะคะฝากข้าวสารฝากขนมฝากสเต็กมาให้พ่อกินแล้วก็ฝากนมมาให้นะคะเดี๋ยววันหลังน้องนาจะมารีวิวขอบคุณพี่เขานะคะพี่เขาใจดีมากๆพี่ๆทุกๆท่านใจดีมากๆนะคะพ่อน้องนากินเก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆพ่อกินเก่งมากเลยนี่ดูจากนี่อิ่มไหม อย่าอย่างนี้สิจับอย่างนี้จับอย่างนี้เดี๋ยวนมมันหกเดี๋ยวนมมันหก นมหก อย่าดื้อ ไม่เหมียว พ่อกินขนมเก่งมากนะคะอันนี้พี่ๆเขาฝากมาให้นะคะ พี่ที่ทำงาน พี่ที่ทำงานฝากมา อร่อยไหมพ่อ
ว่างว่างเลย
ถือดีๆถือดีๆ อย่าดื้ออย่าดื้อ พ่อบอกอร่อยเพลิดเพลินนะคะอร่อยเพลิดเพลิน แซ่บบ่ แซ่บบ่
แบบว่าอิ่มแล้ว
กินแล้ว <laughs> พอดีเมื่อกี้กินเฉาก๊วยไปแล้วนะคะถ้วยหนึ่งกินเฉาก๊วยไปถ้วยหนึ่งแล้วก็เลย อิ่มแล้วนะคะกินเฉาก๊วยเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้เดี๋ยวรอกินข้าวเย็นด้วยนะคะเพื่อนๆอร่อยไหมบอกพี่จอยดีว่าอร่อยไหมขอบคุณพี่จอย พี่จอยน่ารักมากเลย พี่จอยฝากมาให้นะคะ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเอา bye bye เพื่อนๆหน่อยสิ bye bye เพื่อนๆหน่อย bye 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 <laughs> ไปแล้วนะคะพ่ออิ่มแล้วเดี๋ยวหาข้าวให้พ่อกันนะคะ นี่เก็บใหญ่เลยเก็บใหญ่เลย <laughs> เอาไปกิน วันหลังนะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ